มาละมาละเดี๋ยวมามึงจะเล่นไงมึงจะให้กูเคลนสะพานปะฮะมึงมาแล้วทุนสะพานมามึงตีเดียวกูเลยมะมามาไอ้เที่ย้เที่ยะทุนมามน ขึ้นบีดโยกจนคอมึงเอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงเอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับป้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถามเอ็ซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันแลด้กูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยายเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้องหอบมึงกลัวจะฟังกูแค่อยากาอเ เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอยากให้มันฟองว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผบกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งกกวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวนส้นตีน เราไม่ดีอย่าทะลึงคุยมึงอย่าเพิ่งไอเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอะบ้ากันเด่นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีออามร์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรสนตีนมีเรื่องให้สีอย่าเพิ่งควรสนตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรสนตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบโวนสนตีนาราไม่ดีอย่าเพิ่งปวดสนตีนบ้าไม่มีสีอย่าเพิ่งปวด อย่าเพิ่งควรส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถูแล้วก็ไถ่ย e ่ h ไม่ค่อยพา เพียนแต่ส้กเป็นเสียนลงคำปล่อยรัปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวสมติและเกลียนเป็นเพกูเกลียนกงกามเพราะคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียแล้วเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วอดทำไมมีคนลงซับไม่ต้องมีชื่อในชัร์แต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้นแรปเปอร์ออฟเ e อะเยฉันปุ๊บมึงกรองไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with that shit Then b i g red by your mama lipstick you should watch it 'cause because she had a big clit It kills me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad leave a feeling g r i e f t with that bitch because your mama pussy not <That> delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลม้มแล้วก็เลือกเราไม่ค่ามันก็ฆ่าโลกมันเด็ดแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลืออสร้างที่และฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหนาสนตินให้พวกกูไม่ได้เลือกอาราไม่ดีอย่าพึ่งควรสนตีนมีเรื่องให้เสียอย่าพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรนสนตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควรสนตีนาราไม่ดีอย่าพึ่งควรสนตีนบ่าไม่มีสีอย่าพิ่งควรส้นตีน อย่าทนปวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนทุยไอเชียถุนไอสัตว์เหลี่ยมใช่ปะไอเฮียกระจอกโอใจหน้าทางนะครับไอเฮียโดนโดนกูหนักไอเฮียโดนแจ้งใบด้วยไอเฮียเนะี่ยโดนกูยาวไอเฮียควายเฮียกระจอก